สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ <coughs> พบกับ at Dream นะครับ Dream at Dream Valley นะ Dream Valley วันนี้ก็อยู่กับเหรียญ เอ่อ ZMT นะครับ ZMT Zipmex นะครับ Zipmex ก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวบอกก่อน บอกก่อน ไม่ได้อยากให้ลงนะครับ ไม่ได้อยากให้ลง ไม่ได้อยากให้ลง แต่ก็วิพากษ์วิจารณ์ตลาดนะครับ วิเคราะห์ตลาดนะ และไม่ได้บอกให้ขายนะครับ ไม่ได้บอกให้ใครขาย ไม่ได้บอกให้ใครซื้อนะครับ มาวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆนะครับ ตอนเป็นเหรียญไทยนะ ระวัง ระวังให้ เดี๋ยว เดี๋ยวช่องจะบินเอานะครับ อืม ลงมาแล้ว ลงหนึ่งเด้ง ตรงนี้นะครับ มันเหมือนจะเป็น จะขึ้นเว็บสามแล้ว ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้เจาะแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่จบขา C ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เตรียมลงขา C หนึ่งรอบนะครับ ลงหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็มันจะเป็นเวฟสอง จบเวฟสองแถวนี้นะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นเวฟหนึ่งดีกรีถัดไป อืม เวฟหนึ่งขึ้นถึงไหนนะครับ เวฟหนึ่งของเวฟสามขึ้นถึงเท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถเดาๆเป้าเวฟห้าได้นะครับ ก็จะรู้ว่า ขึ้นเวฟสามเนี่ย ไปประมาณเท่าไหร่นะครับ เวฟห้าของลูกที่สาม ถ้ารู้ก้อนแรกนะครับ ก้อนที่สามไม่ยากนะ อืม เดี๋ยวลงมาก่อน ลงมาก่อน ก็ยังลุ้นอยู่ให้มันลง เพราะว่าทำไมถึงลุ้นนะครับ ทำไมถึงลุ้น เพราะว่าปล่อย ปล่อยไปหมดแล้ว ตั้งแต่หนึ่ง เนี่ย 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 ราคานี้แหละ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ก็ปล่อยไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ ขายหมูนะครับ หมู หมูสนามจริงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นขา rebound นะ ขายทันนี่ถือว่าเก่งครับ อืม สี่ชั่วโมงนะครับ หลุด low ก่อนหน้าหนึ่งครั้งไปแล้ว สัญญาณเตือน อ่า สัญญาณเตือน สัญญาณเตือนว่า ไม่เอาแล้วนะครับ มันทำ low หนึ่งรอบนะครับ ดีดขึ้นมา แล้วหลุด low เลยนะ หลุดตรงนี้ไม่มีการเช็ค ไม่มี pin bar ไม่มีอะไรด้วยนะครับ เป็นการหนีตายนะครับ หนีตาย <coughs> ชัดเจนนะครับ หลุดลงมาแล้ว แล้วยังไงต่อ สี่ชั่วโมงอาจจะเห็นไม่ชัด ตรงนี้น่าจะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม ตรงนี้ลงสี่ทำ triangle triangle สอง สี่ B นะครับ ปกติแล้ว แล้วก็เฮือกสุดท้ายดิ้นขึ้นมาเป็น wave ห้า wave ห้าของ B เหรอนะครับ ที่จริงมันเป็นขา rebound นะ ไม่อยากมองว่ามันเป็น impulse คลื่นส่ง แต่รูปทรงมันแค่เหมือนเฉยๆ <laughs> หรืออาจจะเป็นคลื่นส่งมาแหละ อืม โอ้ เป็นหวัดนะครับ อากาศเย็น อากาศหนาว หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เป็น correction แล้วนะ อ่า เดี๋ยวให้ดู ทิ้ง double bottom ส่งต่อนะครับ เดี๋ยวจะดูตรงนี้นะครับ อาการตรงนี้มันเป็นยังไง ถ้าถึง ห้าสิบ ก็ขา rebound ก็ เตรียมตัวที่จะเป็นซิกแซกหรือแฟลตนะครับ ทิ้งลงมาพัวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นส่งชุดก่อนหน้านะครับ ก็ขา rebound ก็เตรียมที่จะเป็นแฟลตหรือซิกแซกได้เลย อ่า มาวัด rebound นะครับ ปรากฏว่าเด้งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เลย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น flat นะครับ correction flat เกิดที่บริเวณ wave ห้านะครับ บริเวณ wave ห้า ไม่อยากพูดว่ามันเป็น wave ห้านะครับ เพราะมันเป็นคลื่น อ่า ขา rebound เกิดที่บริเวณ wave ห้า ระวังจะเป็น elongate นะครับ การทิ้งแบบหนักหน่วงรุนแรง อืม ลงมาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทเลยนะ ขา A นะครับ ขา A ขา A ก็มีโอกาสมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาทแล้วไงนะครับ ถ้าอยาก ถ้ามันลงมาถึงนะครับ ถ้าลงมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ถ้าอยากเล่นสั้นนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ได้ ก็ได้ จะเล่นสั้นก็ได้นะครับ ถ้าต้องการ แต่ Zipmex จะทำแบบนี้นะ แอดมองว่าจะทำแบบนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดู Zipmex นะครับ ZMT ถ้าลงมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าลงมาอีกนิดนึงน่ะจะชัด จากตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้วลงมา ถ้าลงมาต่ออีกนิดนึง ตรงนี้ จะเด้งขึ้นมาอีกนะครับ น่าจะถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นิดๆนะครับ ก่อนที่จะลงต่อ น่าจะเป็นแบบนี้นะ อืม <coughs> แต่ถ้าเด้งขึ้นสูงกว่านี้นะครับ เด้งขึ้นอีกแล้วลงเนี่ย จะลงหนักเลย จะลงรอบเดียวเลยนะ อืม ประมาณนี้นะครับ อาจจะ rebound หนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบ ลงอีกนิดแล้ว rebound หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ถ้าจะเล่นสั้นไม่แนะนำเท่าไหร่หรอก หนึ่งร้อยสิบสอง ที่จริงก็ส่วนต่างก็ สามสิบ บาทนะครับ สามสิบ กว่าบาท มันแต่ความเสี่ยงมันก็ยังมีอยู่นะครับ รอเล่นข้างล่างดีกว่า อืม <coughs> แอดมองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ถ้ามันลงมาอีก อยากให้มันลงมาอีกมากกว่า ลงมาแถวแถวหนึ่งร้อยสิบสองบาท แล้วก็ rebound ขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ นิดๆนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ลง ตรงนี้แบบนี้นะ แล้วก็ rebound หนึ่งครั้ง แล้วก็ลงย่ำหนึ่งที sideway อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกัน เดี๋ยวค่อยดูกัน ZMT ยังรอนะครับ ยังรอที่ เจ็ดสิบ กว่าบาท อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอแล้วนะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะ เดี๋ยวค่อยตามกันต่อ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ